วิธีทำรูปให้ตัวกระจายสลายไปแบบนี้ทำยังไงไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นให้เราเอารูปที่เราต้องการทำเข้าไปที่ picsart นะคะ แล้วไปที่คำว่าเครื่องมือ แล้วไปที่คำว่าการกระเจิงนะคะ พอเรากดไปที่คำว่าการกระเจิง ให้เราใช้ สอง นิ้วซูมภาพเข้ามาเพื่อที่จะเลือกตำแหน่งที่เราต้องการให้กระเจิงออกไปให้กระจายออกไปนะคะ เสร็จแล้วให้ไปที่ลูกศรตรงนี้ได้เลยนะคะ เราก็จะได้การกระจายออกมาแบบนี้นะคะคำสั่งแรกคือการยืดค่ะตรงนี้เราสามารถปรับได้ค่ะว่าเราจะให้กระเจิงนิดนึงหรือให้กระจายออกไปกว้างๆนะคะ แล้วคำสั่งที่สองค่ะคือขนาดค่ะ เศษที่เป็นการกระจายออกไปจะให้เป็นอันเล็กๆ หรือว่าจะเป็นอันใหญ่ๆ เราก็ไปเลือกได้เลยนะคะ อันที่สามคือทิศทางค่ะ เราเลือกทิศทางได้เลยค่ะ ว่าจะให้กระจายไปในทิศทางไหนนะคะ และอันที่สี่ก็คือความจางความเข้มนะคะ ถ้าเราเลื่อนไปที่ร้อยมันก็จะจางมากๆนะคะส่วนคำสั่ง Blend Mode นะคะ อันนี้ไม่ต้องใช้ก็ได้ มันจะเป็นโทนสีประมาณนี้ ทุกคนลองเอาไปปรับเล่นดูนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดหัวใจ เม้นไลค์แชร์ให้แม่กบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ